สวัสดีจ้าพี่น้องขึ้นมาหอนเฮือนแล้วจนลาจนลอย ถึกใจละถึกใจคักแม่แม่เพื่อน
กองเขาอย่าลืมเตือนข่อยกองเขาเด้อ
อันนี้ของใครนะ อันนี้ของใครนะ
ของพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบ
อุ้ยคืองามแท้อีพ่ออีแม่ข่อยถ่ายรูปกัน ลงในคลิปนั้นน่ะ ลาพักหนึ่งลูกอยู่น้ำไอ้สิว่าดีลูกนอนอยู่ตื่นสิ
อันนั้นเพิ่นสิเมื่อบ้านตอนแรกนี่
อาจจะ
บ้านอยู่ไส
โอ้บ่แม่นเมื่อบ้านขึ้นกรุงเทพสิไปเรียน
สิแม่หลานสิ
ฮะ
แม่หลานปะ
บ่
หมู
น้องหมู่เพิ่น
โอ้หมูสิสมัยเรียนน้ำกันบ่ลูก
แม่น
ไปรถหยังแล้วลูกไปกรุงเทพ แต่ลูกจองตัวแล้วบ่ลูกเรียนอยู่แถวไหน โอ้อยู่ร้านแถวแม่ท่านพักอยู่แถวนั้นเลยสิ อยากไป
ขอบคุณนะ
น้องมานาก็ยังเก่าอยู่เด้อ
เอามาถ่ายดอกมานะเนี่ย
น้องมานาก็หัวตะฝืนแม่แม่เอ้ย พาแม่แม่ลงไปเลาะมามึงยา ถือใจคักว่าสั่นลมเย็นอู้ยอยากอยู่
อันนี้ นี่ดีแม่แม่แม่ก็จะไปกรุงเทพเป็นบ่เนี่ยแต่ว่าเพิ่นจองตั๋วแล้ว
แม่ไปมื้ออื่น แม่สิพากันไปนอนอยู่บ้านก่อน
ขอบ ขอบพระคุณด้วยนะคะ
เนี่ย
โอ้ยอย่าถ่ายให้ฮอดเก่งๆเด้อ
เอา
บ่ถ่ายดอก
มันเป็นอันนี้
เอาไปไหมลูกแม่ท่านได้ได้อยู่
อ่าถ้าไม่ถ่ายถ่ายแทนนี่ก็ได้เพราะว่าผมบ่อยากเห็นภาพผมออกไป
อ่ะ
นี่
งามเนาะ
มันเป็นหยังดอกอันนี้มัน
ขอบคุณแม่แม่พลัง รักทุกท่านขอบคุณที่รักผมนะครับ
สวยเนาะสวย สวยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน
สวยมากมา
อันนี้คือระยะเวลาสองมือพี่น้อง
ปีนี้เป็นปีที่จดจำมากที่สุดคนคิงลูก
เห็ด ทำไม
เยอะมาก
สวยเนาะยา
เยอะเนาะ
เยอะจริงๆนี่ล่ะ
สวยสวย สวยมากเลย ดีใจกับบังลา
เขาเขาบ่แม่นจะแบบเออว่าปีแรกเราจะได้เยอะแล้วปีที่สองเราจะเป็นยังไงแต่ว่าปีที่สองของเราก็ได้เยอะ
แรกว่าสิข้างคือมีคนบางคนบอกกะพวกมือว่า
อันนี้อันนี้คือ
ว่าสิพากันยกไปพูละล่างสองล่างก็พอปอ
พากันทายขอบคุณแม่แม่แล้วแล้วมื้ออื่นก็ลงมือแกะ อาจจะบ่ฮอดมื้ออื่นอาจจะตอนแลง
ไม่ไม่อาจจะตอนเย็นนี้อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเราก็จะแก่เพราะเราเอาจะเอาเข้าไปฝากธนาคารเอามา
แม่น แม่น
ซื้อกระจก
แล้วว่า
เราจะได้กระจกแล้วนะครับแม่แม่นี่ละบาทพลังหลัก
เอ อ น้องก็สิได้เอาไปเข้าธนาคารก็สิได้ไปซื้อกระจกมื้อใดก็รอติดตามกันเบิ่ง
นี่นะครับ
สวยเนาะมุนเนี่ย
ขอบคุณแม่แม่ทางต่างประเทศด้วยโอ้ยหักแพงกัน บ่เกิดว่าฝันว่าจะได้หลายตัวนี้
ก็ไปดีของหลายก็นี่ลูก
ต่อไปจะได้หลายกว่านี้ลูก
ขอความดีของเจ้าเด้ลูก
เห็นตาอันเห็นแต่อ้ายเพิ่นห้อยเนาะ
สวยเนาะสวยมากเลย
เห็นแต่ไอ้ไอ้เพิ่นหอยเห็นแต่ไอ้ ไอ้ท็อปน่ารักกอดเพิ่นหอย
ห้อยก็เลยได้มาฮอดเจ้าของโอ้ดีใจปลื้มใจ
เห็นแต่ไอ้เห็นแต่ไอ้ตีเพิ่นหอยบ่คิดว่า น้องมานะก็สิได้นี่ล่ะความฮักความแพง
ต่อเจ้าต่อไปนี่เจ้าแห่งสิได้หลายกว่าเก่า
เดี๋ยวจะไปเก็บกันแล้วนะครับ
นี่ขอบคุณเอาไม้จากแม่อันนาด้วย
เราถ่ายรูปเสร็จแล้วเราผมก็จะเก็บแล้ว
บ้านฮักแม่แปดจีบ้านพลังรัก บ้านฮักน้องมานะ
ไล่ซื้อแม่ฟังแน่น้องมานะไล่แล้วน้องมานะอาจจะไล่ตกหล่น
ของแม่เบน แม่ฮักญี่ปุ่น แม่ดาวโอ้ยเยอะแยะแม่เลย แต่เราก็มีเซอร์ไพรส์อีกนะ
ทำไม
เราไม่รู้เลยนะว่าของใครเนี่ย
อันไหนอันไหน
นั่นไงดอกกุหลาบแดงน่ะ
เออนั่นแหละของใครอ่ะ
เป็นเป็นเป้าไม้เป็นอหยังก็ขอสงสัยเหมือนดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวันก็สวยดอกดอกกุหลาบแดงก็สื่อความหมายถึงสวยมาก
นั่น
ขอบคุณมากมาก
อันนี้อันนี้ยอมใจเลยว่ามีแม่แม่มาเปิดโตเลยเขาถามหาปานใดก็บ่มีแม่แม่มาเปิดโตเลยว่าของไผอันนี้ไปเมื่อเช้านี่คือไปเอาปีกเนาะเอาเห็นตอนกำลังใจน้องมานะน้อยว่าซั่นเอาคือมีของมานะก็เลยว่า
เพิ่นเอาถือลงมาให้บ่
เพิ่นเอาเอามาตั้งเรียงไว้นะเออเพราะว่าเพิ่นเอาใส่รถนี่
เอา นี่ล่ะบ่ได้ที่อ่อนเนาะที่อ่อนลูกโป่งนี่บ่เคยได้จักเทื่อ
ลูกโป่งนี่บ่เคยเห็นถึกใจแฮงขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วย
ขอบคุณทุกอย่าง
เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปเอาเพราะว่า
เดี๋ยวงานขึ้นบ้านใหม่
อัน
ขอบคุณอันเพิ่นเก็บไว้ให้เราดีเก็บไว้นำเรือนพ่อโจเลย
แม่นบ่
แม่น
เออเพิ่นเก็บไว้ในเรือนเราก็เลยบ่สามารถที่ไปเอาได้เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นแบบเป็นงานของพ่อโจเนาะเพิ่นก็สิพากันมาร่วมมาหยังกันเบิดแม่น
แล้วน้องมานาสิขอตัวแล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวจะเอาเขาไว้ในงานจะซื้อมาขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวอาจจะตกหล่นขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่เอ็นดูผมนะครับ
แล้วก็ขอบคุณอ่ากำลังใจผู้บ่าวภูพานจากทางคุณแม่เหมียว
ขอบคุณไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
แม่น
นี่ล่ะโอเคครับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้แค่นี้นะครับนี่
ไม่ว่าไม่ว่าจะแม่บุญแม่จินกทมลูกชายมานะ
ขอบคุณหลายๆ กำลังใจ
แม่ฮักยุโรปแม่น้อยแม่อิหยังแหน่หลายเยอะแยะมาเซอร์ไพรส์กันเมื่อคืน
นี่ฝากไว้แค่นี้ครับแม่ๆคือที่มีความสุขหลายครับ
แม่แม่หัวใจสีเขียวแล้วก็ขอบคุณคุณยายฮ่องกงด้วยโอ้ยพี่น้องงามงามงามลูกโป่งนี่ยังลอยอ่องลองอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อวานโอ้ยรุดแล้วรุดแล้ว
เอออ่านถ่ายรูปให้แน่ถ่ายรูปให้แน่ถ่ายรูปให้
แนวนอนเนาะ
อืมเห็นเบิดบ่เละแห้งบ่
ฮะ
เละแห้งบ่
เดี๋ยวลองเบิ่งอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะลองเบิ่งไปแต่งเอาท้องฟ้าก็เริ่มแหล่มาแล้วพี่น้อง
ไก่พะนะ ย่าว่าไก่พะนะเอ๊ะสำนันมึงเสียดายว่าใส่ผ้าใบแลน
เอ้อ
ผ้าใบก็มีอยู่ในรถอยู่
รอบหน้าแม่ รอบหน้าแม่ต้องเตรียมมาให้มันเบิด
บ่ของแม่มีหมดเพราะว่าแม่บ่เคยเอาลงจากรถ
บ่
เห็นฝนตกกันเลยบ่
แต่สมัยแม่ขับ
รอบรอบหน้าเอาอันนั้นมาพร้อม เอาเต้นมาพร้อม
เอาเต้นมาพร้อมแม่
กลางตีน้ำพุ่งเลย
เต้นมีเต้นเต้นมี
เออเอาเต้นมา
มีเรียบร้อย
ตีน้ำพุ่งเลย
เนาะ
เอาซื้อแบบเป็นนั่นมาแล้วมามาปูนอนเลย
ในวัดได้ย่างเขาไปเบิ่งอยู่บ่ล่ะแม่
ไม่ได้ไป
ในวัดบ่ได้ไป
ไม่ได้ขับไปเลย
มีแต่ไปย่าง
ย่างเขาไปไปเปิดไปเปิดอยู่ศาลาไปแห่งงามก็มองกลางเต้นกลางหยัง
ฝน
ก็ยังว่า
ก็ได้
เออเห็นโยกข่อยเห็นแต่เงินเจ้าไปทำความสะอาดนั่นแหละเป็นตะยู
แม่แม่ว่าอิหยังก็ แม่ว่าขึ้นบ้านใหม่บ่สิมานอนอยู่วัดว่าซั่น
แม่น
ถ้าแม่นบ่อยากมานอนอยู่น้ำมันลูกมากลางเต้นน้ำลูกมันน่าเจ้าก็ได้พูดแล้วเต้น
เอาตัวข่อยอันสัญญาก็พอพอไว้ละแม่เนาะ
จอง จองที่จอดรถแล้ว
ตัวข่อยไป
บ้านร้านก๋วยเตี๋ยวบอกมาจอดเลยร้านก๋วยเตี๋ยวบอกมาจอดเลย
แม่
บอกเตี้ยปั่นจักรยานมาดอก
ทำเลดีปัญญายับยับปีใหม่นะพากันไปนั่งอยู่พุ่นแล้ว
เอาน้ำเหลืองก็ได้แล้วว่าสิแม่ก็สิลีโอเนาะสองลัง
ผู้เทื่อจะเอา จะเอา
มันดีกว่าเสีย
ตั้งอยู่น่ะรอเตียงนั่นยายไว้สองทุ่มยับปีใหม่ก็พากันไปนั่งเล่นนั่งกินบรรยากาศแล้วนั่น
คันเวลาน้ำไหลก็ทะลุออกออกหลังออก
แล้วก็เว้า
ค่ะไปพุ่นเลยล่ะค่ะไปพุ่นเลย
ใต้ถุนบ้านเลยจ้ะ
มันดีดได้เด้อันเนี่ย ผมผมละดีดขึ้นเอา
ค่ะตั้งพุ่นเด้แม่พระเอาอันปูนโบกไว้มันไหลของเฮือนที่ว่าว่าสะออกนั่น
มันมันดีดได้อยู่นะปูเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเห็นอยู่แถวบ้านเพิ่นดีดออก
ดีได้อยู่ ดีได้อยู่
ดีดดีดได้ ดีดดีดดีดได้เพราะว่าบัดนี้เฮาสิต่อเนาะปูเนาะเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดได้หมด
จ้ะ
แต่ว่าเงินเฮาสิถึงเขาบ่เท่านั้นล่ะ
มันยากน้ำเงินนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่อยากเฮ็ดมันเพิ่นแต่ใช้ใกล้ๆคำซีโน่ก็คือสิต่อแต่เล็กขึ้นซื่อๆจ้า
แม่น ลื้อออกต่อต่อดังขึ้น
ต่อดังอันเล็กขึ้นขึ้นสูงๆ
แม่น
ต่อให้สูงแล้วก็
ซื่อๆ
ต่อดังขึ้น
เขาก็ถมถมเนาะ
จ้าแล้วก็สิผมจะรอบขาทางในก็สิว่าจังซั่นล่ะ
เอา
เพราะยังเสียดายมันอยู่
แม่นอยู่
บ่ถมจะถมจะรอบข้าง
ค่ะผมจะรอบข้าง
บัดนี้หันเจ้าสิโถมแล้วเอาบริษัทขาขวบมาเฮ็ดสอนทอรถ
เอาซั้นแล้วพี่น้องก็คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
วางยาไว้
ผู้ใดก็มีปวก
ทอ